ว่าเป็นองค์เจดีย์ที่มีศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ พันกว่าปีแล้วนะครับก็ยังอยู่ได้นะครับเอียงแล้วนะครับก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ไหว้เจดีย์เสร็จนะครับเข้าไปไหว้ หอต้าเฉียงหอพระสามองค์นะครับ แล้วก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ไม่แน่ใจพระไทยนะครับหอพระไทยนะครับเปิดหรือเปล่านะครับอยู่ข้างๆหอต้าเฉียงนะครับเป็นพระไทยนะครับที่รัฐบาลไทยนะครับมอบให้รัฐบาลกวางโจวนะครับ เรานับเวลาขึ้นรถคือสี่โมงสิบนาทีนะครับตรงที่ลงรถนะครับ สี่โมงสิบนาทีนะครับ เข้าวัดแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะครับเป็นห้องน้ำนะครับ
เป็นเจดีย์นั้นเป็นพระธาตุพระธาตุของพระเจ้า เราถึงไปไหว้ พระธาตุ ก็จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เอา กระดูก ไม่มีอะไร
ซ่อมวัดนะ ทำประตูเข้าวัด โอ้มี วัตถุมงคลขายด้วยนะ
อ่ะโอเคนะครับเชิญครับลงตรงนี้เลยครับ เวลาข้ามถนนระวังด้วยนะครับ
นะเดี๋ยววัดอยู่โน่นวะน่ะ
Okay, okay, okay.
อืม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
อ่า กำลัง
Okay, okay, okay.
กำลังซ่อม กำลังซ่อมวัดนะน่ะ กำลังซ่อมบันได โอ้เจดีย์นู่นไงนั่นน่ะเจดีย์น่ะ เจดีย์เอียงอยู่นั่นน่ะ เจดีย์เอียงอยู่นั่นน่ะ เขาทำไมไม่ไม่เอาเอาโครงเหล็กอะไรมา มามา มา
You'll be alright, alright, alright,
อืม
Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
อ๋อ ดีนะเนี่ย อืม
Alright, alright, okay, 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 okay.
พระไทยนะครับด้านในตรงไปเลี้ยวขวานะครับมีพระไทยองค์หนึ่งนะครับ ขอพรที่เจดีย์ก่อนแล้วไปด้านในนะครับพระไทยแล้วก็
เจดีย์เอียง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับทุกท่านนะครับเชิญเลยครับ
ออกได้ก็ป้ายบังอยู่ลีแหละ
ยืนสองข้างหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ชิดกัน หลวงพ่อยืนชิดกัน
พระนิมนต์เป็นคนถือนะครับ
อืม
ไม่เป็นไรมานี่มา
อืม
มานี่ พร้อมนะเนี่ย
น้องๆ
ต้อง
สาวเจ้าสัวไปถ่ายเอามือถือถ่ายรูปนึง
ต้องให้
เดี๋ยวขยายเอา เอาเอามือถือเจ้าสัวถ่ายด้วย
แนวนอนไหมครับแนวนอน
น่าจะโทรศัพท์ เอามือถืออ่ะ เอามือถือถ่ายด้วยกันเดี๋ยว
ได้แล้ว จับพี่ติ๊กเลยครับ
ครับไม่เข้า
ขอขอเฉพาะรูปขอเฉพาะพระรูปหนึ่งได้ไหม
มา
ชัดหรือยัง
ตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งขออนุญาตนะ หนึ่งสอง
กล้องหนูบ้าง
ปกติเราจะทำบุญถวายพระ วันนี้เราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บคนละสองร้อยนะครับ
อาจารย์รุ่น
องค์ละสองร้อย
สวยงามมาก โอ้โหสวยมากเลยอะ
โอ้โหจับเลยมาประธานนี่ประธานนี่
อ๋อเสียดาย
นี่ประธานเนี่ยนี่
โอ้สวยมากเลยอะ
ยองยองนิดนึง
อันนี้อันนี้อันนี้จะต้อง เป็นภาพประทับใจ
จะบังหลวงพ่อยองยองนิดนึง ยองยองสวยกว่ายองสวยกว่าเอายอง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 
อ่า อ่า
อันนี้สวยแล้วนี่นี่นะ
ยืนยืนให้ตรงเลยว่ะอ๋อตรงนี้เหรอ
อย่างเงี้ยสวยสุดแล้ว
เร็วเร็วเร็วหน่อย
อาจารย์โชติคะ ขอขออาจารย์โชติอีกรูปหนึ่งอาจารย์โชติขอเดี๋ยว
โอเคมาใครจะถ่าย
อ่ะ อ่ะ เขาบอกนิมนต์อาจารย์โชติอีกรูปหนึ่ง
มา อ่า
ฆราวาสยืนสองข้าง
มาเช่นะเอาเจดีย์ข้างนี่
อ่ะเดี๋ยวยืนประกบ
อาจารย์แมวก็บอกว่าขออาจารย์โชติอีกรูปหนึ่ง
<laughs>
อาจารย์พ่อไปไหน อาจารย์กรรมนาถ เห็นอาจารย์กรรมนาถ
เอาฝรั่งแอบถ่ายแล้ว
ยูโรยูโรอ่าโอเค
เออฝรั่งก็ถ่ายเนี่ย
ฝรั่งเราอยากถ่ายแล้วเนี่ย
อ่า ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ติด ถ่ายใหม่ติด
สวยค่ะ เพราะว่าเห็นเจดีย์
อ่า
เก้าสามหนึ่งสาม
อืม โอ้โหเป็น
สามคือมิลลิ
อืม
ที่รักษาเจ้าพ่อกวนอู
อีกแค่ดอกไม้บูชา
เราก็ถ่ายถูก เราก็ถ่ายถูก
อันนี้เขาหมายถึงพระพุทธเจ้า อดีตปัจจุบันอนาคต
โอ้ อืม
ผมขอถ่ายก่อนภาพก่อนครับค่อยไหว้
จะรีบไปไหน
นู่นเข้าข้างในเลย
อ๋ออันนี้พระพุทธเจ้าสาม โอ้ก็มีมีที่สวดมนต์ด้วย
ซ้ายซ้ายเป็นอดีต
อดีต
ปัจจุบันแล้วก็อนาคต
โอ้ อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าสามอนาคตนะ คือคืออดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต อะไรอ่ะ
เพราะมันน้ำมันเกินปริมาณ
เหรออ้าวเอาไปไม่ได้กินเลยที
ดื่มเลย
แล้วก็กินให้หมดเลยเนี่ย เราก็ไม่ต้องเอาไปกินบนรถนะ เอาไปกินบนรถแล้วจะเอา
ตังค์หมดแล้วไม่มีแล้วผมอะ
เหรออ้าว หมดแล้วไง
หมด
อืม
แลกเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เหรออ้าวทำไมรีบแลกอ่ะ โอ้ว่าเขา วัดเขาสงบเงียบเนาะ วัดสงบเงียบดีจังเลย วัดสงบเงียบดีอะ
ก็ไม่เห็นมีตู้
มีตู้ไม้นะเมื่อกี้นี้ก็ขายอยู่นะต้องน่าจะดีนะ เออ ต้องน่าจะดียังอ่ะ ผมเอาสตังค์แบงค์ใส่ไปได้แค่แบงค์เดียว เอาแบงค์ไทยใส่ไป
มีเงินในนั้นด้วยร้อยหยวน
เหรอ
แต่เป็นตังค์ย่อยหมดเลยก็พระบอกว่า
มันหายด้วยยังไงมันหายหรือว่าหลุดหรือหล่น
เผลอไปวางไว้ตรง
อ๋อ อ๋อ
ก็กะว่าจะเอาแบงค์ให้ให้ ให้พระ
มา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  เนี่ยเสร็จแล้วที่
อืม
ขยับไปตรงนี้เนี่ย ขยับมาอีกอีกอีก อีกอีกอีกเออ
เนี่ย
แต่ตั้งใจจะมา
เอาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาแล้วนะ
อ่าหนึ่งสอง
แสดงว่าขลังมากเลย
อยู่ใต้ต้นไม้มันก็
แสดงว่าขลังมากเลยเนี่ยมาแล้ว
ทับต้นไม้มันก็ย้อย
เออ มาแล้วขลังมากเลยนะ พรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แล้ว หลวงพ่อท่านพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แล้ว
ไม่ใช่ลมมันพัด
ฮะอ้าวเราก็ถือเป็นนิมิตที่ดีสิ
เราก็อยากให้โดน
เขาพูดนี่หมายถึงว่าเป็นนิมิตที่ดีท่านพรมน้ำมนต์ให้ มีแผนที่อยู่ในวัดไตรหก
เพราะว่าไฟหกต้น
อืม
ไปสี่ยกมาบ้าง
ถ้าจะโยมอยากสายทีก็ยอดกุมารต้องไปซื้อน้ำแดงมา
ตรงไหนตรงไหน
ไปซื้อน้ำแดงมาเลย สาวสวยที่ไหนมาถ่ายด้วยนะ อ๋อนะเข้ามาถ่ายด้วยนะ
ไม่ไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังไม่เสร็จเลย
ถ่ายแล้วก็ถ่ายไปแล้วก็ถ่ายไปแล้ว เขาถ่ายของเขาไปแล้ว
อาจารย์ตู่จะจะเชิญ
โอเคโอเคโอเคเอา
เขาถ่ายของเขาไปแล้ว
โอเค
เราจะเสียเปรียบมาถ่ายเขามือ
อืม
ขอเป็นดาราวาขึ้นสักสองชั่วโมง
อืม
ว่าแบบนั้น
เอาผอตู่เข้ามาเร็วผอตู่เข้ามา
เอาก็ได้เคยถ่าย
นั่งนั่งลงนะ เอาใจเขาจังเลยว่ะ
โอ้โห
พี่จีนี่ค่ะ เจ๊หนอซาสิ
เจ๊กหนอซาสี่
โนโน
เจ๊กหนอซาสี่จะรับจิ๊กง่อย
ไม่ยอมลุก แสดงว่าถือพุทธอ่ะเพราะว่าพระเป็นอ่ะ
อืม
มาถ่ายกับพระเลยเนี่ย
บอกรักพระครับ
อืม
แปลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เขาเข็นเงินมา อ่าเขาเข็นเงินไปแล้วน่ะ
โอ้เหลืองชมเหมือนกันเลย
เจอคู่เหมือนแล้วโยม
อืม อืม
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอาจารย์เออ
อืม ไปอ่ะ
ตอนนั้นไป
ได้อะไรป่ะ
ไปไปดานังก็ไปโอ้โหกำไรหยกเขาอย่างแพง
เหรอ
วงเป็นแสนนะ
โอ้โห หยกแท้เหรอ
หยกแท้จากดานัง
อื
จากโบเวดานัง
ม หยกแท้ก็แพงอยู่แล้ว
ไปเวียดนามแบบ
อืม
ก็แพงแพงกันแหละ
อืม
ผมว่าของเวียดนามแพงกว่าที่นี่นะ
อืม
โอ้โอ้โอ้ รถ
อ๋อฟ้า
รถเลย จอดที่เดียวกันไม่
อ่า อ่านั่นน่ะ อ๋อรถยังไม่มา
เป๊เท่าไหร่เป๊
มาเนาะเห็นเริ่มเลยเชียว ไป
ถ่ายกันหมดยัง
เราไม่เราไม่ให้รถหรือว่าให้รถ
อ๋อมันยืนขึ้นเลย
ต่างกันกี่เหรียญเองกี่หยวน
อ๋อ
ทำไมต้อง หลายครั้งแล้ว ก็ตก แน่
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ใส่เสื้อ
Alright, alright, alright.
ดารา ไม่ได้เป็นดารา
Okay,
ไม่ได้เป็นดาราเขาบอกว่าเป็นกุมารกุมารทองแล้ว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.